สวัสดีค่ะทุกคนพีนะคะ วันนี้พีชจะมาเปิด unbox แถมแถม กล่องส้มกล่องใหญ่ค่ะ มา เริ่มกันเลย กล่องมันใหญ่มากเว้ยแล้วคือแกแบกออกมาจากห้องนอนใช่ปะแล้วก็คือแบบหนักมากพี่โอทำงานอยู่แบกคนเดียว อ่ะมา เฮ้ยตื่นเต้นคือจริงๆน้องมาส่งแบบสักพักหลายหลายวันแล้วเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าไม่มีเวลามา unbox มาแกะกล่องเลย วันนี้ก็จะมาแกะกล่องกัน มา เฮ้ย เหมือนโรคจิตเนาะ คือทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่เราก็ยังจะตื่นเต้น เหตุเกิดจากว่าไป Hermès ที่สาขาภูเก็ตแล้วน้อง SA คือน่ารักมาก มันน่ารักจริงๆน้องเขาน่ารักมากๆ ก็เลยอุดหนุนเขาตอนแรกกะว่าจะแบบ ซื้ออะไรแบบเล็กน้อย มาลิงกิ้งกองแต่ว่าก็คือแบบ เยอะมากจ้ะ ก็หลักๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว ไม่อยากรู้เลยอะ Kelly Ado ค่ะ คือเป็น Kelly ที่พีทยังไม่เคยมี แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนหมายถึงว่าไม่เคยเห็นในช็อปนะ เพราะว่าคือหนึ่งคือมัน special สองคือคนไม่ค่อยเล่น แล้วราคามันอะก็คือเกือบเท่า Kelly ปกติเลย ซึ่งคนก็ไปซื้อ Kelly ทั่วไปปะมันไม่ต้องมาซื้อ Kelly Ado Backpack แต่ว่า เราไม่ชอบของโหลเราก็ควรจะมีนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะมารีวิวก็คือ แทนแทนนี่ High Jewelry ของ Hermes ค่ะ เป็นชิ้นแรก 2 ชิ้นแรกที่มีนะ จะมารีวิวให้ดูว่าควรตำหรือไม่ควรตำนะคะ สำหรับตัวพีทเองเนี่ย ตอนที่ลองที่ร้านนะ คือชอบมาก คือหนึ่งคือมันไม่โหลสองคือมันเข้ากับการแต่งตัวเรานะ โอเค วันนี้หลักๆก็จะมารีวิว2อัน แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าคือ Kelly Aldo อันที่พีทมีเนี่ย มันเป็นสีโกบักเงินหรือบักทองไม่จำไม่ได้ต้องเปิดดู จะมารีวิวให้ดูกับอีกสีหนึ่งที่มีแบบสีออกคาราเมลคาราเมลนะคะ ว่ามันแต่งตัวแล้ว matching จะประมาณไหนอะไรยังไงได้บ้างเนาะ เฮ้ย ตื่นเต้นอะ คือจริงๆปะรู้อยู่แล้วว่าข้างในคืออะไร เพราะว่าตูเนี่ยจ่ายเงินซื้อเอง อันนี้ก็คือดีมาก คือพีทอะกำลังจะ ซื้อบ้านใหม่พอดี เอ้ยกำลังจะแต่งบ้านใหม่พอดี สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีนั่นก็คือ ของแต่งบ้าน น่ารักไหมเธอ ดูสิ กาน้ำชาโง่ๆสำหรับคนโง่ๆอย่างเรา อันนี้ ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ยคือแอบเล็งไว้ตั้งแต่แบบที่ตอนไปเที่ยวอเมริกาแล้วนะ แต่ไม่มีไซส์ที่นู่นก็เลยมาเอาที่นี่นะ ดูน้องสิ น่ารักไหม คือรองเท้าอ่ะมีหลายสีมาก แต่สีที่ใช้ได้บ่อยสุดสำหรับตัวเราก็คือสีโกนะคะ พอเห็นคู่นี้ก็คือแบบมันต้องเลยอ่ะ มันก็คือหยิบแล้วอะไรรู้ป่ะไม่ใช่ไซส์ตัวเองด้วย ไซส์เล็กกว่าตัวเองครึ่งไซส์ ก็ยังดันทุลังหยิบมา เพราะว่าชอบน้องมากน้องน่ารักมาก อ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ก็หายากอีกอย่างหนึ่ง เราที่กำลังจะแต่งบ้านเราก็ต้องมีของแต่งบ้านนะคะ แถม มันคือ ที่ใส่ซิก้า จริงๆมันคือที่ใส่ซิก้านะ แต่ว่าบ้านเราไม่มีใครสูบบุหรี่ไม่มีใครสูบซิก้า เราก็เลยตั้งใจจะเอามาใส่เป็นที่ใส่กุญแจ เวลาแบบเข้าบ้านมาปุ๊บปุ๊บวางใส่กุญแจอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นลายที่หายากนั่นก็คือลายโมเสสนะคะ คือพวกเครื่องแก้วเนี่ย ให้ดูด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย ให้ดูด้านหลังตรงนี้ ถ้าสมมุติว่ามันมี H เยอะๆอะแสดงว่ามันทำยาก ราคาก็จะสะท้อนนะจ๊ะ อันเนี้ยมันขึ้น 3H จ้ะ 3H ดูรายละเอียดสิเธอ มันก็คือทำยากนะ ราคามันก็จะแพงตามความยากของเขา รองเท้า จับดิ เฮ้ย อันเนี้ยคือเราอะไม่รู้ว่ามันหายากเว้ย จน SA อะบอกว่าคุณพีทครับ รุ่นนี้มันหายากมากเลยไอเราก็แบบหรอ คือเราไม่ได้ อันที่ไม่ชอบเราก็จะไม่ได้ติดตาม คืออันเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่แบบมันไม่ได้แบบเข้ากับการแต่งตัวของเราขนาดนั้นอะแต่พอเขาบอกว่ามันหายากนะคะคุณพีทก็เลยเอามาเลยเอามาเลย แล้วมันมีไซส์เราพอดี นี่ สีอะไรสีอะไรสีโกอีกแล้ว กูเหมือนคนบ้าซื้อได้สีโก น่ารักไหมพอแบบ ดูไปดูมาลองใส่กับกางเกงยีนนู่นนี่นั่นมันก็คือน่ารักเว้ย ก็เลยต้องตามมาอีกหนึ่งนะแล้วพอยิ่งบอกว่าแบบหายากก็คือ ตกมาเลยจ้า อันนี้ก็คือไร้สาระอีกแล้วเว้ย แล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆคนโง่เท่านั้นที่ซื้ออย่างฉัน มันคือ ที่ใส่ชาค่ะ ที่ใส่ชาโง่นั่นเองสำหรับคนโง่อย่างฉัน ก็จะเอาไว้ใส่ชาตกแต่งบ้านใดๆนะจ๊ะ คนโง่อย่างฉันก็จะซื้อของโง่แบบนี้แหละแต่มันน่ารักนะเว้ยคือลายเนี้ยมันเป็นลายคลาสสิกที่แบบมันต้องมีอ่ะคือใครเห็นก็คือตะโกนดังมากว่าอะไร Hermes จ้ะ ลายนี้ต้องมี Hermes นะอ๋อ อันนี้ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ได้เอาเพราะว่าเราไม่เคยมีรองเท้าสไตล์นี้เลยเว้ยแล้วมันก็ไม่เข้าไม่โคตรไม่เข้ากับการแต่งตัวของเราเลยแต่ทำไมพอ SA บอกว่าคุณพีทครับ หายากนะครับฉันก็เลยทุบมา ซึ่งก็เป็นโรคจิตเนาะ สีโกอีกแล้วจ้า งงไหมเออส้นตึกยังไงส้นตึกไม่เคยมีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่บ่อยหรือเปล่าแต่ที่ซื้อก็เพราะว่า SA บอกว่าคุณพีทครับ หายากครับ ของแรครับ กูก็ทุบมาเลยจ้ะ แต่มันก็น่ารักจริงๆนะพอใส่ขึ้นมาแล้วอ่ะแบบใส่แบบ กางเกงยีนก็ได้กระโปรงอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือไซส์ฉันพอดีแล้วมันก็คือเข้าคอนเซ็ปต์ไงสีโก อีก ก็เลยทุบมาจากอันนี้ เอาละค่ะทุกคนช่วงเวลาที่รอคอยได้มาถึงแล้ว Kelly Ado Backpack นะคะสีโก หนัง Ever Color ซึ่งดิฉันไม่เคยมีหนัง Ever Color เลยจ้ะ ตื่นเต้นนะ กี่ทีก็ตื่นเต้น เอายัง แกะนะ เฮ้ยลืมต้องใส่ถุงมือเดี๋ยวก่อน กรีดกรีดกราย คือแบบได้กลิ่นแล้วอะ ได้กลิ่นของความหนังแล้วอะหอมมากแม่ น้ำผักน้ำแรงกูทั้งปี น้องนะคะ เอายัง เอายังแกละ หอมมากแม่ Kelly Ado ค่ะ หนัง Ever Color สีโกบักทองจ้า ไปให้ดูใกล้ๆ นี่ดูน้องดิ คือ หนัง Ever Color ไม่เคยมีอ่ะมันก็จะแบบเนียนแล้วก็ ความรู้สึกเราคนอื่นเขาบอกว่ามันหนักกว่า Togo Clemence แต่ว่าเราว่ามันเบานะ Ever Color เบามาก เบามากจริงๆเราไม่ค่อยเห็น ใครใช้เท่าไหร่หนึ่งคือมันราคาแบบเกือบเท่า Kelly ปกติเลยนะซึ่งคนก็ซื้อ Kelly ปกตินั่นแหละแต่ว่า เราก็มีแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราเห็นน้องคนนี้แล้วเรารู้สึกว่า มันต้องเป็นของฉันราคาสิริรวมแล้ว ลืมเท่าไหร่วะ มาจากคัมภีร์ไบเบิล คือเวลาเราซื้อของอะเนื่องจากเราซื้อในช็อปตลอดใช่ป่ะเราก็จะเก็บแบบข้อมูลทุกอย่างในแฟ้มนี้ ว่าเวลาเราซื้อของแบรนด์เนมที่มันมีมูลค่าสูงอะเราก็ควรจะเก็บรักษาใบเสร็จแล้วก็ คือเราอะจะเก็บ เอาใหม่ เป็นแฟ้มละแบรนด์เราก็จะได้แบบแยกไปเลยแล้วหนึ่งคือเราก็จะได้รู้ว่าตอนนั้นที่เราซื้อเราซื้อราคาเท่าไหร่ rate เงินเท่าไหร่จดเอาไว้ทุกอย่างคือจดเอาไว้ให้ละเอียดมากที่สุด tax refund อีกเท่าไหร่ คือมันก็ คือเราอะจำไม่ได้หรอกปีไหนเราซื้อราคาอะไรไปเท่าไหร่บ้างซึ่งเราอะก็ควรจะทำนะคะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนทำเป็นแบบแคตตาล็อกเอาไว้เราก็จะได้รู้ว่าของเราอะมีอะไรบ้างคือไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็แบบ ทับกันเป็นแซนด์วิชอยู่ในแบบกล่องอยู่ในแบบตู้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่ามันมีอะไรบ้างคือจริงๆแล้วอ่ะควรจะปริ้นรูปถ่ายรูปปริ้นแล้วก็แปะข้างๆเลยนะว่าอันเนี้ยมันคือใบไหนถ้าคนที่มีเยอะ Kelly Ado ของเราอยู่ที่ 330,000 ค่ะ คือ เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะสำหรับคนที่ซื้อเคลลี่ ในช็อปคือเคลลี่ในช็อปอะมันก็จะราคาประมาณนี้แบบ 300,000 400,000 อะไรเงี้ยอยู่ที่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าไปที่ปารีสที่ฝรั่งเศสอะตอนที่เราซื้อก่อนโควิดอะมันก็จะแบบ 200,000 ปลายๆ 300,000 อะไรเงี้ยไม่ได้แพงมาก แต่ว่าน้องคนเนี้ย ดูดิ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือต้องซื้อไหมแล้วเดี๋ยว เนี่ยดูดิ มันน่ารักป่ะเธอ เราคือยังไงแล้วมันใส่ของได้เยอะมากเวลาเราแบบ เราแบบไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่ไปนั่นเราคือเวลาเรามีลูก เวลาตอนฉันซื้อฉันก็บอกว่าเฮ้ยคือตอนแบบ เกะกะเฮ้ยคือตอนเราแบบฉันมีลูกอ่ะฉันก็จะได้แบบแบบห้อยไว้ข้างหน้าเราก็แบบมือนึงถือลูกมือนึงจูงลูกไปมาอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้ ใช่ไหม แล้วข้างในคือ ใช้จริงนะจ๊ะเพราะว่า จุของได้เยอะมาก แล้วตรงนี้ก็คือปรับสายได้นะ โอเคพีชจะมาเปรียบเทียบอีกสีหนึ่งเอ้ยอีกสีหนึ่งคล้ายสีคล้ายๆกันเปรียบเทียบให้ดูนะคะอันนี้คือหนัง Ever Color ใช่ปะอีกอันคือหนังโทโกสีคาราเมลที่เรามีนะ เฮ้เฮ้ เอ้ยไม่ใช่หนังโทโก Birkin ไซส์30หนัง Epsom นะคะ ราคาตอนนั้นที่ซื้อที่ไทยนะคะ 395,000 บาทค่ะ เห็นปะว่าราคามันอะ ไม่ได้แบบเอื้อมไม่ถึงอะ แต่ว่า เวลาไปซื้ออะค่ะทุกคนก็ควรจะโชว์ให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ซื้อไปขายนะ เราก็จะสามารถซื้อได้ในช็อปนะ <laughs> มาที่มานี่มานี่สามีเดินมาพอดีค่ะ สวยไหมคะพี่โอ๊ต นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย น่ารักไหมดูสิ อันเนี้ยเวลาเรามีลูกอ่ะเราก็ที่รักเวลาเรามีลูกอะค่ะเราก็ใส่ไว้ตรงนี้นะใส่ไว้ตรงนี้แล้วยังไงแล้วเราก็ เลี้ยงลูกได้แบบสบายๆแล้วเวลาแบบไปต่างประเทศใช่ป่ะพีทก็ใส่ของใส่กล้องใส่อะไรเนี้ยได้ขวดนมลูกอะไรเงี้ย เครื่องปั๊มนมอะไรเงี้ยใส่เข้าไป
ค่ะ
พีทดู
น่ารักค่ะหมายถึงพีทนะไม่ได้หมายถึงกระเป๋า
ขออีกใบหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ขออีกใบ
ได้อีก10ใบก็ได้
พูดแล้วนะ
สบาย
พูดแล้วนะ อ่ะ มาเกือบลืมรีวิวน้องนะคะ น้อง High Jewelry ครั้งแรก แกะเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ฮ่าฮ่าต่างหู นะคะ pink gold คือทุกคนอาจจะงงว่ามันดูเป็นไฮจิวยังไง ซึ่งมันคือ pink gold มันก็เลยได้เป็นไฮจิว แต่ว่าที่ซื้อมาเพราะว่ามันเข้ากับอันเนี้ยที่กำลังจะแกะ พอใส่อันนี้แล้วอะมันใส่ต่างหูอื่นไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะแย่งสี เราก็เลยต้องซื้อน้องคนนี้มา ซึ่งน้องคนนี้ราคาก็ ไม่ได้ถูกนะ ราคาน้องอะ ถ้าจะไม่ผิด 77,000 น้องคนนี้ มาไฮไลท์ของวันนี้เลยคืออันนี้นะ น้องคนนี้ คือเขาสังเกตปะว่าถ้าเป็นไฮจิวอ่ะเขาจะแพ็คกล่องที่มันต่างกันออกไป กล่องมันก็จะแบบดูมีราคามากขึ้น มันก็จะเป็นวัสดุแบบ หนังนะเนี่ย คือหนัง หมดเลย
ทิ้งได้ไหม
ทิ้งอะไรหรอ โอ้โห มาแล้วค่ะ น้องสร้อยคอเคลลี่ นี่ ไป เดี๋ยวจะไป matching ให้ดูนะคะว่าน้องไฮจิวสองคนกับ น้องเคลลี่อาโด เราจะ match แบบไหนได้บ้างนะ ไปค่ะ